งานเข้า ชาวเกาหลีดันแบนลิซ่า BLACKPINK เหตุลือถอนตัวจากวง ดราม่าเดือด สื่อเกาหลีเผยชาวเกาหลีเรียกร้องให้แบนลิซ่า เหตุลือถอนตัวจากวง BLACKPINK แฟนคลับเสียงแตกฉะกันเอง ส่อลามทำผู้ลงทุนกังวลทั่วโลกกังวล สร้างความกังวลใจทั่วโลก กับข่าวข่าววงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK จะสิ้นสุดสัญญากับค่าย วาย จี Entertainment ในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักข่าวเกาหลีรายงานว่า การต่อสัญญาของสาวมากความสามารถอย่างลิซ่า ลาลิสา มโนบาล ยังไม่ชัดเจน พร้อมข่าวลือออกมาไม่หยุดว่า เธออาจมีแผนที่จะถอนตัวจากวง ทำหุ้นของ วาย จี Entertainment ดิ่งลงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เผยให้เห็นความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับการต่อสัญญา และแห่เข้ามาแสดงความเห็นผ่านกระดานข่าวของ วาย จี Entertainment ในห้องสนทนาหุ้นออนไลน์ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ไม่เพียงแต่ทำให้นักลงทุนวิตกกังวลเท่านั้น แต่ยังมีการเปิดเผยความเป็นไปได้ ที่ลิซ่าจะต่อสัญญากับต้นสังกัดนั้นถูกหยิบยกขึ้นมาเพิ่มเติม แบ่งความเห็นออกเป็นสองทาง ทางด้านสนับสนุน เราควรเคารพความคิดของเธอ การต่อสัญญาหลังจากสัญญาหมดอายุ ถือเป็นเสรีภาพโดยสมบูรณ์ของแต่ละคน ขณะที่อีกด้านหนึ่ง ก็คอมเมนต์ถึงประเด็นนี้อย่างร้อนแรง ขณะที่ว่าเรียกร้องให้แบนเธอ และศิลปินต่างชาติคนอื่นๆไปด้วยเลยทีเดียว นี่คือเหตุผลที่เราไม่ควรเดบิวต์ชาวต่างชาติในวงเกาหลี พวกเขายกระดับสถานะของพวกเขา โดยใช้ระบบไอดอลของเรา และหลังจากมีชื่อเสียงแล้ว พวกเขาก็มักจะหลงกลจีนและแทงข้างหลังเราเสมอ นี่คือเหตุผลที่เราต้องระมัดระวังในการเดบิวต์เด็กฝึกต่างชาติ ทว่ายังมีการคาดว่าทิศทางอนาคตของ BLACKPINK จะตัดสินใจหลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ ไม่ว่าลิซ่าจะยังคงทำงานในฐานะสมาชิกของ BLACKPINK ต่อไปหรือไม่นั้น ท้ายที่สุดแล้วจะมีผลกระทบอย่างมากต่อทิศทางของวงในอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอน งานนี้เหล่าบิงคงต้องจับตาดูกันต่อไป จนถึงวันหมดสัญญาในเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะถึงนี้